สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน สูตรที่จะทำในวันนี้อร่อยง่ายๆ ไม่ใส่กะทิ แต่เราจะใช้นมสดแทนนะครับ ไปดูส่วนประกอบกันได้เลย น้ำนมโคพาสเจอไรส์ออลซีซันขนาด สองพัน มิลลิลิตร ใช้ สองร้อย มิลลิลิตร กุ้งขาว หนึ่งร้อย กรัม เนื้อปลาดอรี่ ห้าสิบ กรัม หอยแมลงภู่ ห้าสิบ กรัม ปลาหมึก ห้าสิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง เนื้อมะพร้าวอ่อนขูด หนึ่ง ลูก ส่วนลูกมะพร้าวเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับ พริกแกงเผ็ด หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาแท้ครึ่งช้อนชา พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบสองชิ้น ใบมะกรูดซอยหนึ่งใบ ใบโหระพาสามยอด เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะลวกอาหารทะเลเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อน ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไป จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำร้อนแล้วก็ให้เราใส่กุ้งลงไป กุ้งขาวก็ให้เราดึงหัวออกผ่าหลังดึงเส้นดำ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยหอยแมงภู่ ปลาหมึกหั่นชิ้น เนื้อปลาดอลลี่ ลวกเป็นเวลาหนึ่งนาที พอครบหนึ่งนาทีแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก่อนที่จะทำห่อหมกแจ็คจะเตรียมนมก่อนนะครับ นมที่แจ็คใช้ในวันนี้ก็คือน้ำนมโคพาสเจอไรส์ออลซีซันขนาด สองพัน มิลลิลิตร ผลิตจากนมโคสดแท้จากฟาร์มคุณภาพระดับพรีเมียมของออลซีซัน รสชาติอร่อย มันกลมกล่อม หอมนม ก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป ส่วนแพ็กเกจของเขาก็ทำมาทันสมัยนะครับ จับถนัดมือ สวยงามมากๆเลยครับ ทีนี้ให้เราเทออกมาใช้ สองร้อย มิลลิลิตร เริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่นมโคสดพาสเจอไรส์ออลซีซันลงไป เหลือไว้นิดหน่อยนะครับ เอาไว้ราดหน้าห่อหมก พอนมเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไป คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแท้ คนให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำตาลละลายให้เราใส่อาหารทะเลที่เราลวกไว้ลงไป ตามด้วยมะพร้าวอ่อน สุดท้ายไข่ไก่ คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวเราจะนำห่อหมกมาใส่ในลูกมะพร้าวนะครับ แต่ก่อนจะใส่ลงไปให้ใส่ใบโหระพาลงไปก่อน เพิ่มความหอมครับ ตักห่อหมกใส่ลงไปได้เลย เนื้อแน่นๆ กลิ่นหอมมากๆเลยครับตอนนี้ นำขึ้นนึ่งได้เลยครับใช้ไฟกลางในการนึ่งเป็นเวลาห้านาที ครบห้านาทีแล้วให้เราปิดแก๊สเปิดฝาดูครับ ว้าว กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ยกลงจากความร้อนได้เลยนำนมโคพาสเจอร์ไรส์ออลซีซันที่เหลือนะครับมาราดลงไปได้เลยเพิ่มความหอม แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้า และยอดใบโหระพานะครับเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนทีนี้เราก็มาชิมกันได้เลยครับ อืมดูน้ำนมนะครับเยิ้มๆเลย ใส่เพิ่มความหอมเข้าไป โอ้โห กุ้งนะครับไป อืม อร่อยมากๆเลยครับไม่ใช่แค่กะทิที่จะทำห่อหมกได้เราสามารถใช้นมโคพาสเจอร์ไรส์ออลซีซันทำออกมาก็อร่อยเหมือนกันครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ